คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นและอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิมโปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตสำหรับซิมใหม่กันดีกว่านะครับ <laughs> ซิมใหม่ๆนะ คนที่ซื้อซิมใหม่มานะครับ หรือว่าเพิ่งย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับ อะไรก็ตามนะครับที่เป็นซิม ทรู นั่นเอง ซิมใหม่ๆกิ๊บๆเลยได้ซิมมาคนนู้นให้ หรือว่าเราไปซื้อมา อะไรก็ตามนะครับที่เป็นซิมใหม่ แล้วอยากสมัครอินเทอร์เน็ตสักตัวหนึ่งนะครับ แบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดนะ ไม่รู้จะสมัครโอ้โหตัวไหนดี เพราะมันเป็นซิมใหม่อยู่นะครับ สิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุม อาจจะยังไม่ทั่วถึง มันก็ยังไม่มีโปรเด็ดๆสำหรับซิมใหม่นั่นเองนะครับ ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งนะ ต้องใช้ไปนานๆ ให้มันเป็นซิมเก่านะครับ มันถึงจะมีโปรเด็ดๆที่เขาแอบๆให้มานั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับ เรามาพูดถึงซิมใหม่กันดีกว่านะครับ ก็จะมี 6 แบบ 6 สไตล์ให้เลือกสมัครกันนั่นเองสำหรับซิมใหม่นะ แบบที่1นะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลดความเร็วนะ ไม่จำกัดนะครับ ความเร็ว 2 เมกะบิตนะครับ ไม่เกินนี้นะ ความเร็ว 2 เมกะบิต ราคา 150 บาทนะ ถ้าใครต้องการนะครับสำหรับซิมใหม่ก็กดตามนี้กันเลย กดดอกจาน 900 ดอกจาน 9771 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ และก็ยังได้ Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานด้วยนะครับ แบบที่2นะครับก็จะเป็นความเร็ว 4 เมกะบิตนะ ไม่เกินนั้นนะครับ ใช้สปีดได้ไม่เกิน 4 เมกะบิตนั่นเอง ราคา 200 บาทนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับ ไม่อั้นไม่จำกัดนะ แบบที่3นะครับก็จะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตนะ ไม่เกินนี้นะครับ ราคา 300 บาท แล้วก็ยังได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9782 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ 3 แบบนี้ก็จะได้ Wi-Fi นะครับ ไม่มีค่าโทรนะ แบบที่ 4 นะครับ ก็จะมีค่าโทรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ด้วย นั่นก็คือเน็ตความเร็ว 2 เมกะบิตนะ บวกค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้น โทรได้ครั้งละ 15 นาทีนะครับ ราคา 200 บาท กดตามนี้นะ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9801 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ แบบที่ 5 ก็จะเป็นความเร็ว 4 เมกะบิตนะครับ ไม่เกินนี้นะ ได้ค่าโทรทุกเครือข่ายด้วยนะครับ ไม่อั้นครั้งละ 15 นาที และก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้นมาใช้งานเหมือนกันนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9802 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะ ตัวนี้ก็จะมีราคา 250 บาทนะครับ
แบบที่ 6
นะครับก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 เมกะบิตนะ บวกค่าโทรทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับ ครั้งละ 15 นาที ได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับ ราคา 150 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9803 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบ 30 วันนะครับ และระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับ ประจำเดือนธันวาคม 2564 นะครับ และก็ยังมีแบบ 15 วันให้ด้วยนะครับสำหรับซิมใหม่นะ โอ้โห ถ้าใครไม่อยากใช้งานกันยาวๆ 30 วันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มี 15 วันด้วยนะครับ จะมี 2 แบบด้วยกันนะสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับแบบ 15 วันก็คือเน็ตความเร็ว 2 เมกะบิตนะ บวก Wi-Fi ไม่อั้นราคา 90 บาทนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9772 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แบบที่ 2 ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 4 เมกะบิตนะ บวก Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ ราคา 120 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9871 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบ 15 วันนะครับ 15 วัน ย้ำอีกทีนะครับ อันนี้คือโปรสำหรับซิมใหม่นะ แต่ถ้าเป็นซิมเก่าๆเนี่ยโปรเหล่านี้นะครับก็สมัครได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าทาง ทรู เนี่ยเขาก็ไม่ได้ขี้เหนียวซะเกินไปนะครับ ซิมเก่าๆก็สามารถเลือกสมัคร 6 แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผม สังเกตนะ เท่าที่ผมทดลองดูเนี่ยมันก็ ยังสามารถที่จะสมัครได้นะครับสำหรับซิมเก่า แต่ด้วยราคานะครับราคามันก็เป็นราคาสำหรับซิมใหม่นั่นเอง ราคามันก็จะ สูงนิดนึงนะครับ ถ้าใครใช้ซิมเก่าๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปสมัครเน็ต 10 เมกะบิตราคา 200 บาทเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนไปดูได้นะครับ <laughs> อันนั้นนะครับคือ อันนั้นอ่ะมันจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ราคามัน ได้ความเร็วมา 10 เมกะบิตเลยนะครับ ราคา 200 แล้วก็ 220 เนี่ยมีค่าโทร <laughs> มันก็จะถูกกว่านะครับ ถ้าอันนี้มัน ถ้าซิมใหม่เนี่ย 10 เมกะบิตเนี่ยมันจะอยู่ที่ 300 บาทนั่นเองนะครับ ซิมใหม่มันก็จะแพงกว่า ถ้าใครใช้ซิมเก่ามานานแล้วนะครับ ก็ลองย้อนๆไปดูได้ แต่อาจจะไม่ทุกเบอร์นะ อาจจะไม่ได้ทุกเบอร์ทุกซิมนะครับ ลองกันดูนะครับ เป็นแค่ตัวเลือกนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเดือนธันวาคม 2564 นะ ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าเหมาะสมกับเราที่จะสมัครใช้งานหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอแนวโปรเสริมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคอนเทนต์ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะ ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ๊ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ